สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันวันนี้ค่ำคืนของวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ครับจะต้องย้ำต้องบอกกันตั้งแต่ต้นคลิปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวบางคนอาจจะถามต้องดักไว้ก่อน MotoGP ยังไม่มายังเหลือระยะเวลาอีกยาวนานครับประมาณ 3 สัปดาห์จากนี้ไปตีไว้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยถึงประเด็นของแต่ละรุ่นนะครับทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่แล้วก็ใน World Superbike ว่า ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยใครมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์หรือว่ายังไงเราลองมาสรุปกันหน่อยนะครับในส่วนของ MotoGP Moto2 Moto3 อันนี้เหลืออีก3สนามนะครับเหลืออีก3สนามเท่านั้นก็คือจะต้องแย่งกันอีก75คะแนนครับ จริงๆ MotoGP เราวิเคราะห์กันไปรอบหนึ่งแล้วในคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมครับเดี๋ยวจะเก็บไว้ในช่วงท้ายแต่ขอเริ่มต้นที่รุ่นเล็กก่อนดีกว่านั่นก็คือรุ่น Moto3 หรือว่า Moto3 ครับตอนนี้ผู้นำคะแนนสูงสุดก็คือหมายเลข37ครับเจ้าหนูเปโดร อคอสตา อันนี้นำอยู่30แต้มฮะ ตามมาด้วยอันดับ2ก็คือเดนิสฟ็อกเจียนะครับแล้วก็อันดับ3เป็นเซอร์จิโอกาเซีย รุ่นเล็กเนี่ยจะมีแค่3คนเท่านั้นนะครับ จะมีแค่3คนนี้เท่านั้นที่มีโอกาสได้ลุ้นเพราะว่าอันดับ4ลงมาเนี่ย คะแนนค่อนข้างที่จะห่างแล้วน่าจะตามกันไม่ทันอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้น30แต้มที่เหลืออยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่า ยังไม่การันตีใดๆทั้งนั้นนะครับเผลอๆนะฮะอาจจะมีโอกาสถึงชิงดำหรือเปล่า ในฟอร์มตอนนี้เราได้เห็นนะครับว่าหมายเลข37เปโดร คอสตาเนี่ย เขาเริ่ม drop ลงนะครับใน5สนามล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวไม่เจอโพเดียมเลยครับแล้วก็มีการ ออกจากการแข่งขันไร้แต้มไปด้วยใน1สนามฮะหลังจากที่ไปชนะสนามล่าสุดนู่นนะครับที่ออสเตรีย เรดบูลริงเนี่ย race ที่1จากนั้นมาก็ ไม่ค่อยเปรี้ยงไม่ค่อยปล้างสักเท่าไหร่กลายเป็นอันดับที่2ครับเดนิสฟอกเกียนะฮะก็คือ5สนามเนี่ยฟอกเกียเนี่ย ไม่หลุดโพเดียมเลยครับ นั่นก็เลยทำให้คะแนนเขาไล่ที่จากตอนแรกเนี่ยมันช่องว่างมันอยู่ประมาณสักโอ้น่าจะประมาณ60กว่า70นู่นนะฮะแต่พออคอสตาเริ่มที่จะแผ่วๆลงไปเนี่ยเดนิสฟอกเกียก็เลยไล่ขึ้นมาก็เป็นการสู้กันนะฮะระหว่างทีม KTM กับทีม Honda นะครับแล้วก็ <coughs> มีทีมแก๊สแก๊สอันดับที่3นะครับของเซอร์จิโอกาเซียที่ตามมาแต่กาเซียนี่ก็ห่างประมาณ50แต้มครับซึ่ง50แต้มเนี่ยก็ยังถือว่าได้ลุ้นแชมป์โลกอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าอันดับ2อันดับ3เขาพลาดพลั้งอะไรขึ้นมานะครับใน3สนามที่เหลืออยู่เนี่ย บางทีกาเซียเนี่ยอาจจะกลายเป็นม้ามืดกลายเป็นตาอยู่ที่ เอาแชมป์โลกไปหรือเปล่าใครจะไปรู้ได้ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็เหมือนจะมีในส่วนของทาง นักแข่งอีกคนหนึ่งนะครับที่การันตีว่าจะขึ้นไปใน Moto2 แน่นอนนั่นก็คือ โรมาโนเฟเนติ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นผู้นำอยู่ตอนนี้ก็คือเปโดร คอสตาใช่ไหมครับเขาก็เลยอาจจะเหมือนจะไม่โฟกัสหรือเปล่าฮะทุกคน หมายถึงว่าเรื่องของตำแหน่งแชมป์โลกเนี่ยโอ้จริงๆมันก็น่าเสียดายนะครับถ้าเกิดจะไม่โฟกัสนะ เพราะว่าเห็น อันดับเห็นอะไรล่วงแล้วมีการล้มการชนแล้วในสนามที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่าอากอสตาเนี่ยล้มแบบในโค้งที่11ในรอบที่2ที่ธงแดงรอบ2เนี่ยหวาดเสียวมากครับแต่ดีนะที่เจ้าตัวไม่เป็นอะไร ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาจะพลาดแชมป์โลกมันก็น่าเสียดายแทนนะครับคือมาดีมากทำคะแนนแบบว่า เรียกว่าเหมือนจะแบเบอร์ตั้งแต่ครึ่งฤดูกาลเสียด้วยซ้ำนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง นะดังนั้นก็มาลุ้นนะครับใครที่เป็น FC ของเจ้าเด็กคนนี้ว่าจะยันอยู่ได้แค่ไหนครับกับส่วนต่าง30แต้มนะระหว่าง ตัวเขานะครับแล้วก็คนที่ตามมาก็คือเดนิสฟ็อกเจียครับ <coughs> ทีนี้มาในส่วนของ Moto2 ฮะ รุ่นกลาง Moto2 ในตอนนี้น่าจะไม่มีอันดับ3อันดับ4มาเกี่ยวข้องครับจะเป็นการแย่งแชมป์กันเองของ2คนจาก KTM ครับเรมี่การ์ดเนอร์ทำคะแนนนำลาโอเฟอร์นันเดสอยู่9แต้ม นะ มันก็มาสะดุดใน race ที่ผ่านมานั่นแหละครับ race ที่ผ่านมาเนี่ย เรมี่การ์ดเนอร์จากที่อยู่อันดับ2นะครับแล้วก็ อยู่ๆก็พลาดล้มไปเองฮะ แล้วคนที่เก็บชัยชนะได้ก็คือราอูเฟอร์นันเดส เลยทำให้ อันดับเนี่ยไอ้คะแนนเนี่ยตามกันมาติดๆนะครับ9แต้มคือราอูเนี่ยไปชนะ3 race ติดตรงจุดนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับแต่เรมี่ก็เหนียวนะฮะก็ยังคงเกาะโพเดียมกันมาไม่ขาดเพียงแต่ว่ามันมาพลาดตรงนี้แหละฮะที่มันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญก็ถือว่าแลกกันฮะ คือลาอูเนี่ยไปพลาดนะครับที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษ ไม่มีคะแนนฮะพลาดล้มไปในขณะที่เรมี่การ์ดเนอร์เนี่ย คว้าแชมป์ไปในสนามนั้นก็เลยคะแนนมันเลยเริ่มขาดนะฮะตรงนั้นนะเลยเริ่มห่างทิ้งห่าง แต่ทีนี้พอหลังจากนั้นกลับมา3สนามล่าสุดเนี่ยกลายเป็นลาอูเนี่ยคว้าชัย3สนามติดและสนามสุดท้าย การ์ดเนอร์มาพลาดล้มแต่ไม่ว่าใครจะคว้าแชมป์ก็แล้วแต่ฮะทั้งคู่จะขึ้นมาเป็นนักแข่ง rookie หน้าใหม่ของ MotoGP ในปีหน้าสังกัดทีม KTM Tech 3 นะครับดังนั้น Moto2 เนี่ยผมมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะชิงดำครับ คะแนนตามมันอยู่ขนาดนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะไปวัดกันที่บาเลนเซีย ถ้าไปวัดกันที่บาเลนเซียนี่ นักแข่งสเปนอย่างเฟอร์นันเดสนะครับจะได้เปรียบไหม มันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเรมี่การ์เนอร์เขาก็ตัวเก่าเหมือนกันแล้วก็คงผ่านมาทุกสนามนะฮะ แล้วก็อันนี้น่าจะใกล้เคียงที่สุดนะครับในรุ่น Moto3 ก็30แต้มใช่ไหมในรุ่นนี้ก็9แต้มทีนี้มาดูที่ MotoGP ฮะ MotoGP อันนี้จะเยอะสุดนะครับก็คือส่วนต่างเนี่ย52แต้ม52แต้มก็คือก็จะมีข้อแม้ว่าถ้าสนามต่อไปนะครับถ้าแฟบขึ้นหน้าเปโก้เนี่ย1อันดับขึ้นไปจะขึ้นหน้าในช่วงไหนก็ได้นะครับ แฟบจะเป็นแชมป์โลกจะฉลองแชมป์โลกให้กับ Yamaha ทันทีที่นั่นนะครับแต่ถ้าเปโก้ขึ้นหน้าแฟบได้แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องขึ้นหน้า อยู่บนโพเดียมห้ามไปขึ้นหน้าที่อื่นนะครับถ้าไปขึ้นหน้าในอันดับ 6 อันดับ 7 อันดับ 8 อันดับ 9 ลงไปเนี่ยอันนั้นก็ไม่ทันนะครับแป๊บก็จะกลายเป็นแชมป์โลกอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าโอกาสจะเทไปทาง Yamaha นี่ก็ประมาณสัก 80% แล้วนะฮะในตอนนี้ก็คงจะต้องรอดูครับว่าจะมีอะไรที่ว่ามันจะเข้ามาเป็น ความฉุกเฉินหรือเปล่านะครับแน่นอน FC Yamaha คงไม่อยากให้เป็นแบบนั้นกันอยู่แล้วใช่ไหมทีนี้มาดูที่รุ่นสุดท้ายนะครับเป็น World Superbike นะฮะ World Superbike ก็จะฟาดฟันกันอยู่ 2 คนนะครับอันดับ 1 ก็คือ Yamaha ทอปรัก รอสกาเตียกลูครับหมายเลข 54 ของ Yamaha นะทีมพาต้า Yamaha นักแข่งดาวรุ่งชาวตุรกีครับแล้วก็อันดับ 2 kawasaki แชมป์เก่าโดยโจนาธาน เรนะครับ ส่วนต่าง 24 แต้มนะครับก็ถือว่า ก็ไม่น้อยนะครับแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ยังคงได้ลุ้นอยู่ นะแต่ในรายของ World Superbike เนี่ย มีแค่ 2 คนนะฮะ kawasaki จะไล่ทวงคืนเอากับ Yamaha เท่านั้นนะครับส่วนของ Ducati ของสกอตเรดดิ้งอันนี้น่าจะตามกันไม่ทันอยู่แล้ว แต่ World Superbike เนี่ยจะเหลือการแข่งขันอยู่ 2 สนามครับ 2 สนามแต่ 2 สนามกับ 6 race ตีเป็นคะแนนก็คือ 124 คะแนนนะครับที่จะต้องไล่บี้กัน เป็น 124 คะแนน เกมทำไมมันถึงออกมาเป็นในรูปแบบนี้จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่สนามล่าสุดที่ปอร์ติเมาโปรตุเกสนี่แหละฮะ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่จอห์นนี่หรือว่าโจนาธานเรย์ของ kawasaki เนี่ยเขาพลาดล้ม2 race ติดกันในสนามเดียวฮะ ก็คือพลาดล้ม race 1แล้วก็ race Superpole ซึ่งเขาเนี่ยอยู่ในตำแหน่งในอันดับที่ดีฮะ ที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์เสียด้วยซ้ำครับแต่ก็ไปพลาดล้มเองโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาทำอะไรมาเกี่ยวมาอะไรนะฮะน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งครับ ตรงจุดนี้ก็เลยทำให้รอสกาเจโอกลูของ Yamaha เนี่ยคะแนนโอ้โหห่างไปนะฮะแต่สุดท้ายก็คือ รัสกาเจโอกูจากที่ไม่เคยพลาดด้วยตัวเองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาพลาดอยู่2ครั้งก็คือการเรเกอร์รอฟเนี่ยมาทำให้ แบบสไลด์มาชนนะครับ นั่นก็คือครั้งแรกครั้งที่2ก็คือรถพัง ส่วนเจ้าตัวจะไปพลาดเองไม่มีแล้วมันเกิดขึ้นในที่นี่ครับที่ปอร์ติเมา ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละฮะ รัสกาเจโอกูก็ไปพลาดล้มเองในจังหวะที่ตัวเองอยู่อันดับที่2ครับแต่ ใครจะไปคิดว่าจอนนี่นะฮะออกสตาร์ทอยู่นู่นนะครับช่วงท้ายๆนั่นแล้วก็ไล่ขึ้นมาสุดท้ายก็คว้าชัยไปได้ใน race ที่2เลยทำให้หายใจหายคอได้ คล่องขึ้นนิดนึงนะครับแต่ก็ยังคงเสี่ยงอยู่นะครับที่ kawasaki เนี่ยจะพลาดแชมป์โลกติดต่อกันสมัยที่7ในตอนนี้ เอาง่ายๆว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันจะเทไปที่ Yamaha เทไปทางฝั่งของรัสกาเจโอกลูแทนนะครับกับ24แต้มเพราะว่า จาก6 race ที่จะเหลือจากนี้ไปนะครับถ้าเกิดรัสกาโจกลูไม่พลาดเลยเนี่ย เขาแทบที่จะไม่หลุดโพเดียมนะฮะนี่ก็คือเป็นสถิติเก่านะ คือถ้าพลาดก็พลาดเลยเหมือนกับครั้งนี้ฮะหลุดออกไปเลยแล้วก็ครั้งก่อนนู้นก็คือ รถพังในจังหวะที่ตัวเองก็ได้เปรียบนะฮะตัวเองนำอยู่ด้วยนะฮะแล้วก็จังหวะก่อนหน้านู้นไปอีกในช่วงกลางๆฤดูกาลนั้นกาเรเกอร์ลอฟเนี่ยก็ล้มนะครับแล้วก็กวาดเข้าไป สรุปคือทั้งสองคนเนี่ยเขาพลาดล้มเนี่ยไม่ว่าจะพลาดล้มแบบไหนก็คือในขณะที่ พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่จะขึ้นโพเดียมทั้งนั้น เอาละสิฮะ ใครเชียร์ kawasaki ก็ภาวนานะครับให้เหนียวๆหน่อยแล้วกันแล้วก็ใครเชียร์ Yamaha ก็เหมือนกันนะครับว่าโอเคละถ้าเกิดว่ายังเหนียวอยู่ไม่มีการพลาดล้มแล้วเก็บโพเดียมไปแบบนี้ก็แชมป์ใสๆผมเชื่อว่า FC ที่เชียร์ Yamaha เนี่ยน่าจะเชียร์ทั้ง2รายการด้วยถูกไหมครับน่าจะหวังลุ้นให้ทั้ง Yamaha ฝั่ง MotoGP เนี่ยคว้าแชมป์ด้วยนะฮะนานหลายปีแล้วแล้วก็ Yamaha ฝั่ง World Superbike เนี่ยอันนี้ยิ่งหนักเลยนะฮะก็คือ kawasaki เนี่ยกินเรียบมา6ปีซ้อนนะครับมันถือว่าเป็นสถิติที่ยืนยงคงกระพันมาก ดังนั้นนี่คือครั้งแรกนะครับที่จอห์นนี่นั้นถูกลูบคมด้วยนักแข่งรุ่นน้องนะฮะ มาดูว่าหวยจะไปออกที่ฝั่งไหนกันนะครับทุกคนโอเคนะครับก็สุดสัปดาห์นี้ไม่มี MotoGP ก็จะมี Formula 1 อย่างที่ผมบอกไปนะครับใครที่สนใจในเรื่องของการรับชมดูเหมือนว่าทาง True Move เขาจะแจ้งมาแล้วTrue Vision นะครับก็จะแจ้งแล้วนะครับว่าไปรับชมได้ที่ช่อง True Sport HD 666 ว่าอย่างนั้นหรือใครที่ซื้อแพ็กเกจ Gold แพ็กเกจ Platinum อยู่ก็อันนี้สามารถรับชมได้นะฮะทุกคนโอเคครับขาดตกบกพร่องยังไงอยากจะเพิ่มจะเสริมแบบไหนก็ไปคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเสื้อนะครับวันนี้ผมไม่ได้ใส่เสื้อ จัดรายการประจำมาแต่ใครที่สนใจสั่งเสื้อก็สามารถสั่งมาได้นะครับสั่งเสื้อในตอนนี้แถมฟรีพวงกุญแจครับทุกคนใครอยากได้พวงกุญแจเท่ๆเก๋ๆก็ลวดลายเดียวกันกับเสื้อนั่นแหละครับก็ไม่ต้องซื้อนะครับหรือใครอยากจะซื้อแต่พวงกุญแจก็ได้ครับอันละ49 บาทนะครับสั่ง4อันขึ้นไปก็ส่งฟรี แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากจะสั่งซื้อพวงกุญแจสั่งซื้อเสื้อ1ตัวก็แถมพวงกุญแจ1อันสั่งซื้อ3ตัวก็แถมพวงกุญแจ3อันนะครับสะดวกแบบไหนยังไงก็ติดต่อไลน์ผมด้านล่างนี้มาได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนสวัสดีครับ